สวัสดีจ้าพี่น้อง ค่ำนี้การ เฮ็ดงานหนักมาเนาะก็อยาก เมื่อยมาโดนแล้ว บ่ได้กินโดนแล้วจ้าอยากกินเนื้อย่างมาเด้อจ้ามากินนำกัน เดี๋ยวอัน ไก่อัน ไปดังไฟใส่เตากันเด้อจ้าอันนี้เพิ่งหั่นเพิ่งหยังแล้ว
ลากันกัน
มันตอนใหญ่ยำยากก็เลยหั่นไว้นำ จ้า คอยเมืองอีกเนาะพี่น้องเดี๋ยวอันไปเอาไฟกันเด้อจ้า มากินนำกันได้อจ้าพี่น้อง สิไปยกเตามาก่อน ไฟเอี่ยนั่น มาได้อจ้ากินเนื้อย่างนำกันมื้อนี้ เฮ็ดงานเมียไม่คิดอยาก โอเค
เอาตัวให้แน่
ครับ
โอเค
ใส่ผักหลายๆมันจังหวานแซ่บๆเฮ็ดผักครับ
เฮ็ดหนังล่ะ ป้าป้าป้าที่แก
สุกแล้วครับ สุกแล้ว จะได้น้ำมันมันสุก มาเด้อมากินเนื้อย่างนำกันพี่น้อง โดนๆได้กินเทื่อ ก็คือพ่อกับแม่กับยายกินกับลูก อยาก กับน้องน้องกะวันเกิดน้องนำมื้อนี้หลานน้องนั่นล่ะ วันเกิดพี่บิวตี้จ้า
เอาตัวให้แน่
แม่ด้าแม่
เบิ่งน้องนำแน่
ลวกให้ด้า จะเอาปลาตีนให้ด้า
กินจับหนัง
วันเกิดน้องบิวตี้เอาใส่เดียว
ต้นไม้ไป
ไปใจใจแม่อยาก
แม่ต้มให้ ป้าป๋ากันเด้อก่อน
แม่จะทำไมนี่กัน
ครับมันห่อนกันนะครับ
น้องเด้อน้องเด้อเดี๋ยวแม่ ตีมาแล้ว น้องมาแล้ว
จันตุ
เอิญพี่น้องมากินเนื้อย่างนะครับไอเอ็มเอ็มแล้วมั้ง
พี่น้องมากินนะ
นี่ยังล่ะเนี่ย
เนี่ยย่าง
เนี่ยร่างนะครับพี่น้อง
เนี่ยย่างเด้อครับพี่น้อง
ยาย
เนี่ย
พี่น้องเอ้ย
แดเนียลเอิญแม่เนี่ย
กินเนื้อย่างเด้อ
เห็นป้าป้าปะ
นี่เขาหาแนวมาย่าง
ป้าป้าเป็นจังหวัดนะ
เขาไม่ได้กินโดนเขาอยากไป
เอาหนุ่มมัน
ก็เลยเอามาสู่กินสู่ยายกับแม่กับพ่อกับลูกกินจ้า
ป้าป้าเอาไปเอา ตั้งปลาเจอปู
พัดแขนดึงอัน ดอกอันที่บ้าน
ป้าป้าเอาไปเอานุ่มนั่ง
อันนี้เฮ็ดให้กิบจ้า
ป้าป้า
กินก็กินบ่เกินอีกหรอก
เอากับป้าป้าแล้ว
นั่นนั่นนั่นเบา
อันนี้เอาแม่เอาให้ กินกินกิน เอ็มแซ่บปะครับ
อร่อยมาก
อันเกิดบิวตี้จ้าเมื่อเนี่ย ไอเนี่ยแซ่บปะครับ ไอเนี่ย
แซ่บ
มาเด้อจ้ามากิน
ป้าแม่ Happy birthday พี่ตี้ แม่พี่น้องมากินเนื้อย่าง กินเนื้อย่างนะจ้า วันเกิดพี่ตี้เมื่อเนี่ยวันนี้วันเกิดมีพี่ตี้ กินเนื้อย่าง ลูกพี่ใหญ่
เอ็มอันนี้เป็นวันเกิดตีนะ
วันเกิดตี้ เอ็มเกิดเดือนไหนบุ พฤษภา
ว่าจะพาคน
แซ่บปะแม่
แซ่บแซ่บ
ต้นโดนกินเทีย พี่น้อง
แซ่บอีหลี แซ่บแซ่บผักก่อนไม่ไร เอาผัก
ยำได้ปะยายยำได้ปะ
แซ่บแซ่บ เอาผักแม่เดี๋ยวเช็ดให้พวกนี้จบ
ยำเขาได้เขาอยากจะอยาก
แม่เช็ดให้
<laughs> แขวเบิดจี้แล้ว
เห็นบ้านเนี้ยแม่ให้
แถวร้อน
เห็นว่ากินได้
มันไม่ยำเขาได้
เอาเป็นด้วย
อาบน้ำมาเกี่ยวอ๋อ ปลาอยู่ไกลกันเลย
นั่นบริการของมิกบานมิกเซอร์แต่เจ๊
เออเก็บมากิน
มิกเซอร์ต่อยพ่อกับพ่อเขาเด้
เนี่ย
อยู่กับเด็กหน่อย
เนี่ย
แต่เด็กหน่อย เล่น วุ่นวายจักหน่อยแล้วจ้ะ
ตักไปตักไปเอามาทางที่อัน นั้นเนี่ย
เออนี่ได้นะ
ใส่
ลืมไป
เฮ็ดไหมเฮ็ดไหม
บักหนึงอยากนอนบักหนึงเผ็ด
กันก่อนรอ
แต่เนี่ยอยากนอนบิ๊กเอ็มอิ่มเผ็ดพร้อม
เดี๋ยวจะบอลกันครับ
อุ่นกดเจ้าเยอะละ กดเจ้ากัน
เอาอีก
บัวใจ มึงพักไล่
นี่ก็ฝากไว้เท่านี้กันได้พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ได้ด้วยจ้าขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมพอทุน family Farm สวัสดีจ้า